Let's get it! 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 Let's go!
KruJazzGameTV ครับผม และเราอยู่กับ Dead Space 3 แล้วก็ วันนี้เรามาเก็บตกครับภารกิจพอดีว่าคราวที่แล้วค่อนข้างจะตกใจกันไปหน่อยนะฮะ
รีบจัดครับรีบจัด
รีบจัดฮะก็เลยเข้าสู่ chapter ที่ 6 ฮะ โดยที่ว่าไม่ได้เก็บ option mission ที่ mission 5 ครับ
ใช่ครับ
เราก็ เวียนกลับมาฮะที่ Mid Station ฮะหลังจากเราซ่อม ลิฟต์ขนส่งนะฮะระหว่างยานเทอราโนวาได้เรียบร้อยนะฮะ ก็เจอตัวประหลาด
อืม
ของแรงเข้ามาแล้วนะฮะก็คือตัวที่ยิงไม่ตายนะ
ใช่ครับโอ้ยิงไม่ตายแต่แม่งเจอไรเฟิลกูนี่นอนหงาย
โอ้โหคุณยังใช้ปืนโกงอยู่นะฮะทั้งที่แนะนำไปแล้วนะฮะว่าสุดยอดจริงๆนะฮะปืนนี้นะฮะ
ใช่ครับผมต้องเอามาตัวผมต้องเอาติดมาเอาตัวรอดนิดนึงครับผมเป็นคนเล่นเกมไม่ค่อยจะชำนาญครับ
อย่าใช้บ่อยเลย เอาละครับวันนี้ ของที่ผมใช้ฮะเป็น Revolver ฮะ Overload นะฮะอุปกรณ์ที่ว่าแต่งมาแล้วจะกลายเป็นสีออกเป็นสีเหลืองๆทองๆนะฮะ
โอ้โหสวยเลยฮะเรียกว่าติดดาบปลายปืนด้วยฮะ เท่เลยครับ
ครับผม
นี่ผมมีกระบอกนี้ด้วยครับวันเนี้ย
วันนี้เอาอะไรมาครับ
นี่ครับ
เป็น ลายกันเหรอ
เป็นลายกันปืนสั้นเนี่ยแมกนัมครับ
โอเคครับไปลอง
ลูกโม่ครับ
ครับที่นี่ก็นี่ฮะ option mission เริ่มจากตรงนี้ฮะ เอาการ์ดใส่ครับ
อ๋อ เราไม่รู้ตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย
ครับ ก็เล่นมาหลายรอบก็พลาดหลายรอบแล้ว
โง่นาน
I see you.
I see you อะไรกูไม่ see you มึง
Guess you were smart enough to make it past my lockout. So you must not be one of those no-next dipshits on the
บ่นอะไรครับมันบ่นอะไรครับ
คือมันมีกระสุนเก็บอยู่ที่นี่ฮะ
Chapel Squad. But before you go pat yourself on the back,
แล้วก็ พวก ทหาร Unitologist เขา
you know that was the easy part.
มาตามหาฮะ
อื
Your day is about to get a whole lot worse.
ม
เขาก็เลยเก็บพวกอาวุธไว้ที่นี่กันนะ เอาล่ะ
เอาผมเปิดหาของอยู่เออ
หาดู ไม่เสียเปล่าหรอก
Soldiers, they brought them up here for safekeeping.
ไม่แถว นี้มันมีตัวอะไรมาจ้ำกับเราหรือยังอ่ะ
You may think you can put a bullet in my dome, but I've got a ready-made army that says you can't.
ยัง
ปี๊บปี๊บข้างบนนี้เหรอ
แต่ยิงยากนะครับแถวนี้ผมบอกไว้ก่อน
นะฮะ โอ้งั้นผมเตรียมตัวอะไรดีกว่า เอาแล้วบันไดตรงนั้นมีไว้ทำไมครับเนี่ย
เริ่มได้ยินอะไรแล้วใช่ไหม
โอ้โห
เตรียมตัวเลยฮะ
ได้ยินเสียงว้าครับ เฮ้ย มันพังตรงไหนเข้ามาแล้ว
มาแล้ว
เรียบร้อย
ดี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 
เรียบร้อย
โอเค
ผลของการติดสโคปนะ
มันก็จะซูมไปใช่ไหม
นี่ มันก็ซูมได้อะแต่ว่าเวลามันเจอตัวใกล้ๆนี่เล็งไม่ได้เลยครับ
ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยไว้เป็นหน้าที่ของชาวบ้านเข้าไป ไปต่อครับ วันนี้อาจจะซึมๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าเพิ่งตื่นมา
เพิ่งฟื้นนะฮะเพิ่งฟื้น
หลังจากไปสอบ เพิ่งฟื้นฮะหลังจากไปสอบนะฮะ
กว่าเราจะคิดว่าจะอัดด้วยวิธีอะไรได้นะครับ
Gotcha. Now it's time for a little fun.
เอาละดัก ควายแล้วฮะ
Computer, arm explosives.
อ้าวอะไรครับ
เขา
And detonate.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คือเขาตั้งระบบ
อ้าว
รักษาความปลอดภัยไว้ฮะว่าถ้าเกิดใครจะ
Warning.
เปิด
Contamination detected.
ประตูตรงนี้แล้วไอ้ตัวประหลาดมันจะโผล่อะ
โอ้ ยิงไปตัวนึงแล้วอ่ะ เฮ้ยข้างหลัง ข้างหลังผมข้างหลังผม ยิงแล้ว
I'm reading a quarantine lockdown. Are you all right, Isaac?
เจ็ด
No, not really.
เพื่อนดาบ ปลายปืนเท่มาก
I'm locked dead. Well, there must be an override on one of the walls. Okay. I look for it as soon as I'm not big
เฮ้ย อย่ายืนบัง อย่ายืนบังบันได
อ๋อโทษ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  ยังมีมาอีกไหมเนี่ย
เยอะฮะเด็กผีเด็กผี
อ้าวแม่ง โอ้มองยากโคตรเลยครับเจอไฟแวบๆอย่างเงี้ย
Contamination detected.
เด็กผีเด็กผี
Quarantine.
โอ้ยผมติด reload จนกระสุนแม่งลดไปเยอะฮะ โอ้โหโอ้โหมาเกิดใกล้กูเลย มีอีกไหมฮะ นู่นเดินพ่นอ้วกมานู่นแล้วฮะยิงแล้วฮะ
คุ้มกันไว้เดี๋ยวผมจะปลดล็อก คิดว่ามันคงจะทำให้ไอ้ตรงนี้มันหาย
เดี๋ยวผมยังไม่เจอศัตรูเพิ่มเติมนะฮะตอนนี้ยังเงียบนะ
Override accepted.
เฮ้ยทำไมเมาส์ผมไปชี้ ข้างล่างตลอดเลยเนี่ย
Quarantine lifted. Please report this event to your superior officer.
นะโอเค
โอเค
ไม่งั้นก็ยิงไปเรื่อยนั่นน่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ไป
Guess you got a knack for killing anything that moves. Fine. But that arsenal of yours ain't gonna help you now. You can't kill electricity.
มันบ่นอะไรครับ
คือเขาประมาณว่า อย่าคิดอย่าฝันเลยว่าจะมาเก็บอาวุธที่นี่ได้นะฮะ
อ๋อ อุ้ย
Buckle. Edwards has rigged some kind of electrical trap. Looks like a homemade job with a short-range transmitter.
โอ้โห อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
Short range, huh?
สายฟ้า
Well, the control box must be nearby. If you can find it. I can shoot it. Thanks. Attaboy.
เปิด เยี่ยม thank you thank you teacher
โอเค ผมเดานะเนี่ย โอ้
พี่น้อง
อุ้ยโอ้โห เก็บหมดแล้ว
ปุ่มฟันมันค้างอ่ะเมื่อกี้ ปาดไม่ทันเลย
ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าดียังเก็บทันครับ ผมชอบปืนกระบอกนี้ที่สุดแล้วเนี่ย ตั้งแต่จัดมาเนี่ย
แดดสวิตช์ขวามือ thank you
เยี่ยมครับ เฮ้ย ตรงนี้มีของเปล่าวะ อ๋อ ไม่มี อันนี้ อยู่ตรงไหนเอ่ย
ยังไม่เห็นสวิตช์
ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันครับ เฮ้ย สวิตช์อยู่ไหนวะ
สวิตช์ข้างหลัง ไกลๆต้น เห็นปะ
ไหนครับ อ๋อ เห็นแล้วครับ ยกแล้ว
Thank you
เอ๊ะ มันทำงาน co-op กันดีอย่างนี้นี่เองนะ Dead Space เนี่ย ระวังฮะอ๋อ
นี่มีชิปครับ เฮ้ย ไอ้ลูกนี้วางไกลๆเถอะ
อ๋อ มีชิปครับ แต่ผมเก็บไม่ได้ฮะ โอ้โห นี่กูจะพก พยาบาลอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้
โอ้ยขอโทษครับกดผิดฮะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร นี่เราต้องลงลิฟต์นี้ไปใช่ไหมครับเนี่ย
น่าจะใช่ฮะไปกันเถอะพร้อม
ไปเบยนะครับ ไปเบย โอ้ย เจ็บคอ
โอ้ใครจะทักเฟซบุ๊กตอนนี้
อาเวรกรรมโดนทักแชทแหละครับ อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ ยิงใกล้ๆไม่ได้นะฮะ ยิงใกล้ๆเหมือนทะลุผ่านตัวมันเลยครับ น่าจะเป็นบั๊กเกมละมั้ง
ปุ่มเมาส์5ค้างซะแล้ว ผม
อ้าว
ขอแก้คอนฟ lict ก่อน ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
พอดีผมใช้มุมไอ้เมาส์ปุ่มข้าง นะฮะไปเป
อ๋อ
็นปุ่มฟันนะฮะ ต้อง secondary ต้องแก้กลับมาเป็น spacebar แล้วฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไร ทุบครับ
เท่าที่ผ่านมาผมยังไม่ค่อยได้ใช้ปุ่ม control เลยนะฮะ ชี้ ตกใจนะจ๊ะ มีไหมครับ
มีแล้วมั้ง
เห็นช่องแอร์แล้วกลัวๆนะฮะ
คุณก็เลิกกลัวได้แล้วฮะคุณเจอมาเยอะแล้วนี่
โอ้โหต่อให้เจอเยอะมันก็ยังไม่ชินหรอกฮะ มาแล้วใช่ไหมโอ
อุ้ย้
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
Bet you didn't know you could reverse gravity plating and hammer someone into the ceiling.
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ จริง
I gotta admit, I didn't either until I tried.
แม่งมันบอกอะไร วูล่ะ
Go on. Step into the gravity flow. I dare you.
หมามันกะอยากให้เราโดนใช่ไหม
มันอยากให้ เราลงไป
Edwards picked up some kind of gravity well.
ยืน
Yeah, I see it.
ขอโทษกูไม่หลง
That was a spike in power usage from environmental control when it triggered.
หรอกคนมึง อะ กระจอก
มาลงมาข้าง ล่างครับข้าง
That must be where he's
พวกมึงแม่งกระจอกพอๆกับไทยแมนภาค2
ล่างมีเบนช์ด้วยครับ
อ่ะ
Environmental isn't far from where you are, Isaac.
จ้ะ
Here, I'll send you the coordinates.
เอามีเบนซ์ด้วยนะฮะไม่เข้าละเบนซ์
ไม่เข้าเลยใช่ไหม เดินอ้อมไปเดินอ้อมไป นะฮะชุดใส่วันนี้เป็นชุดของ Limited Edition เอ้ยระวังสวิตช์
เฮ้ย โอ้เพื่อนจัดการเรียบร้อยเลยนะ
พวก
เฮ้ย เฮ้ยข้างๆ
เฮ้ยขวามือจัด ถอยมา
เรียบร้อย
ถอยออกมาจากช่องแอร์เถอะ
สวิตช์อยู่ไหน
สวิตช์โน่นฮะเห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ดึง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  ถึงไหม
เฮ้ยเลทผมไม่ถึง คุณยกขึ้นเลย
ครับ ปล่อยก่อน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 
เฮ้ยเดี๋ยว
ปล่อย F ปล่อย F ก่อนเอา
โอเคโอ้ ผมก็นึกว่าไม่ถึงว่าโถ
อ่ะมีห้องให้เก็บของแล้ว
เจ็ด
ไปโลด
ความไม่ประมาทครับ
อะไรเพียบครับ อะไรเพียบ
เอ้าเก็บไม่ได้ อ๋อลืมไปครับแท่งพยาบาลผมเยอะครับ มีคนติผมมาใน Dead Space 2 นะฮะว่าผมไม่ค่อยใช้ พวก slow ครับ พวก stasis ครับ
โอ้ ผมก็ไม่ค่อยใช้ครับผมชอบใช้แขนครับแต่ภาคนี้มา ไม่ค่อยได้ใช้เลยฮะ
นะฮะผมก็ไม่ได้ใช้ภาค2ผมก็ไม่ได้ใช้ครับไม่ค่อยได้ใช้เลยแต่เดี๋ยวหลังๆคงได้ใช้แล้วฮะ เพราะมันคงมีอะไรระทึกขวัญกว่านี้อีกเยอะนะฮะ
ไม่หรอก งั้นมันคืออย่างนี้เนี่ยฮะ อุปกรณ์ที่เหมาะกับเอาแขนไปใช้นี่ อย่างเช่นพวก คุณต้องลองไปเล่นโหมดคลาสสิกดูฮะมันอาจจะช่วยให้ตื่นเต้นระทึกขวัญได้พอสมควร
อ๋อครับผม
เพราะว่าถ้าโหมดคลาสสิกเนี่ยจะต้องใช้ปืนจากภาคเก่าฮะซึ่ง เก้เก้เก้กังๆพอสมควรฮะ
อุ้ยไฟฟ้า
มันจะเล่นยากบ้าง
เรียบร้อยครับผมจัดการรั้วไฟฟ้าข้างล่างนะครับ ลงมาได้เลยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห แม่ม ไอ้บัตรซบ ลืมไปว่าช่องแอร์ครับผมลืมไปว่ามันคือช่องแอร์
ระแวงระแวงระแวง
ติดระวังไว้ก่อนครับแม่งกลัวทุกอย่างฮะ
เอา
เฮ้ย
Look, you know I'm
อีกแล้วฮะ
เสียงอะไร
not screwing around.
เอาอีกแล้วฮะเอาอีกแล้ว ฮะประตูช็อตครับ
But I can't just let you waltz into environmental.
ประตูช็อต
I don't want to die.
แสดงว่าเรากำลังจะเจอแจ็คพอตใช่ไหมฮะ
I'm sorry.
แน่นอนอะ เอาอีกรอบนึงแล้วล่ะเอาอีกรอบนึงแล้วล่ะ
Arm explosives. And
เลย
detonate.
เอาแล้ว เอาแล้ว
Be seeing you.
เฮ้ยโอ้โห
Warning. Contamination detected. Quarantine lockdown activated.
อืมอืม เดี๋ยวกูยิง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 
ติง ติง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยยิงทัน เรียบร้อย เฮ้ยระเบิดระเบิด โอ้ยอย่ากลิ้งลงมาลูกอย่ากลิ้งลงมา
แจ๊ดคุ้มกันไว้ก่อนนะ ขอต่อวงจรก่อน
ครับ กำ ลังพยายามอยู่กำลังพยายามอยู่
Warning. Contamination detected.
ถอยลงมาถอยลงมาแจ๊ดถอยลงมานี่ถอยลงมานี่ถอยลงมานี่
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปกำลังไป โอ้ยแม่งโดนตะคุบโดนตะคุบโดนตะคุบ ไม่ต้องห่วงเรายังมีฮิวพอไปเลยไปเลยไปเลย น่าจะหมดแล้วครับจัดการเลย แม่งโหดสัตว์อ่ะ
Warning. Contamination detected. Right accepted. Quarantine lockdown.
ฮะ
Quarantine lifted. Please report this event to your superior officer.
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเนี่ย หรือมีอีก โอ้โห
ผม
นี่ฮะไอ้ก้อนระเบิด
ผมค้าง ผมค้างๆเลยเหรอ ตัดติ่งอ่ะไป กว่าจะแก้ได้ครับ
ผมเก็บเศษเหล็กก่อนนะครับหนึ่ง
เอาเลยครับเต็มที่เลย หาอะไรไว้ครับ
โอเคได้แล้วได้แล้วไป ขึ้นลิฟต์นะฮะ โทษทีครับอยู่ริมไม่กดลิฟต์โอ้
<laughs> ถามต้องถามไหมว่าชั้นไหนครับ
ชั้นไหนครับ
<laughs> ผมยังไม่รู้เลยชั้นไหน
ชั้นที่สูงกว่าแก
บ้า ไอ้มอเตอร์พวกนี้
โอ้โห
อ่ะ
นี่ครับเราได้ใช้สโลว์แล้วนะ ตามคำขอแล้วนะ แล้วเราถอดออกมอเตอร์มาเพื่ออะไรครับเนี่ย
ยังไม่รู้ครับว่าเอาไว้ทำอะไร ไม่เกี่ยวเลย
ข้างนี้ไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยมีทางนี้ครับ มีเทคล็อกครับ อ้าวแม่งกูเติมไม่ได้เลยทีนี้สิ
ผมเติมไปแล้วไง เมื่อกี้
Generator ออนไลน์ ฮะ คืออะไร Generator ออนไลน์
เครื่องปั่นไฟเปิดอยู่
แล้วเราถอดมอเตอร์มาหมดแล้ว ทำไมมันยังทำงาน
ไม่ใช่
เฮ้ยภารกิจเราอยู่ที่มอเตอร์พวกนี้ครับ ผมกด B แล้วมันชี้ที่มอเตอร์พวกนี้ หรือว่าเราต้องไปใช้ตรงที่มันเป็นทางไอ้นั่นมาครับ
ผมไปลองดู
เอาเข้าลิฟต์ไปได้ไหม
เอาละไง เอาละไงลงงงครับงง
เข้าลิฟต์ไม่ได้ครับเข้าลิฟต์ไม่ได้
ไม่ใช่แล้วล่ะ generator ออนไลน์
ไม่ใช่เลยนะเราถอดออกกันน่าจะถูกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
ผมว่าไม่ใช่บั๊กหรอกแต่ว่าเราหาไม่เจอฮะ
<laughs> งมกันไป หรือจะกด F9 หยุดไว้ก่อนดีครับ
น่าจะต้องอย่างนั้นครับ
โอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนนะครับ3 2 1อ่ะฮะสวัสดีครับมาเจอกันอีกรอบ
ครับ ถึง
หลังจากที่งงอยู่นานนะ
นั่นไงดับ แล้ว
I never wanted to hurt anybody.
ดับแล้ว
โอเคใน ที่สุดก็ดับนะครับเนื่องจากว่า
You know?
เมื่อกี้
I just wanted to live.
Original
That's all I wanted.
นี่ไง โอ้ได้แล้ว เล่นสตูหงุดหงิด กดอัดไม่ได้เลยนะครับเมื่อกี้ ให้ไปทางนี้ใช่ไหมฮะ
อยู่ ข้างบนข้างบน
นี่เมื่อกี้ของคุณยังกดอัดหรือเปล่าเนี่ย
กดค้างอยู่เลยแต่เดี๋ยวผมไปจัดการเอง
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไร แต่จริงลงไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องระยะทางอะไรไม่เหมือนกัน เพราะว่ายังไงก็ไปเส้นเดียวกันต่อกันอยู่แล้วครับ ขึ้นบันได เอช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 อโอเย่เรามีดีโอเย่เรามีประโยชน์
โหได้แค่ option mission อันเดียวก็เหลือแหล่ละ
อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจตกใจ นี่ เฮ้ยได้ยินเสียงตัวอะไร อ๋อไอ้เล็กไอ้ตัวเล็กนะฮะ หมดแล้วครับ
เรียบร้อยนะ เอาลงไป
อ๋อโทษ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 
ก่อนเลย
ได้ครับเดี๋ยวลงไปก่อน เฮ้ยโอ้โห โอ้โหมึงแม่งทะลุมาจากตู้ เฮ้ยเมื่อกี้มีตัวอยู่ในท่อแอร์ไปไหนแล้ววะ
มันปีนขึ้นมาข้างบน
อ๋อปีนขึ้นไปข้างบนนะ คงไม่ทะลักออกมาอีกนะ เยี่ยมไม่มีกับดักแล้วนะฮะ หลังจากที่เราไปทำตรงเมื่อกี้ได้สำเร็จนะครับหลังจากที่เกิดบั๊ก origin ไปนะครับ
ขึ้นลิฟต์อีกที อ่ะมีให้เลือกชั้นละ
ชั้นไหนครับ
ชั้น3ครับ
ชั้นกลาง
เดิมมันไปได้แค่ชั้น2ฮะ
อ๋อครับ
ลิฟต์มันล็อกไว้ฮะ น่าจะใช่นะ
ผมชอบปืนกระบอกผมนี่กลางออกมาจริงๆเท่
ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ไหมครับเนี่ย
เออใช่นี่แหละ
โอ้ที่นี่นะครับ
Congratulations. You found me. Kinda stupid, ain't it?
โอ้โทษครับ
I just wanted to live, and now that I'm the only one left, I couldn't give a shit. With all this time alone, I realize it's just like Sam said.
สครับ เฮ้ยลองดูหุ่นนี้ หุ่นมัน
I'm a lazy
นี่ฮะ
ส่อง
prick who never took one for the team.
มันคือไอ้บ้านี่ฮะที่ วางกับดักทิ้งไว้ฮะ
Well, team,
ปล่อยหุ่นตรงนี้ตึ๊บ
if you can hear me now, this one's for you.
มาขึ้นลิฟต์ตรงนี้
โอ้มีลิฟต์อยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วเขามีของอะไรเก็บไว้ให้เรา ดูต่างหน้าเขาบ้างอะ
เหรอฮะ
อยากรู้จัง
เขามีของให้เราดูต่างหน้าด้วยเหรอ
เพราะว่า ก็นี่ไงเนี่ยนอนตายอยู่ตรงเนี้ย
Looks like the supply room's locked.
อ๋อ
The bunkhouse was on level 2.
ศพอะไรสัก อย่างครับ
He could be with his personal belongings.
ก็ศพเขานี่แหละ
It's worth a look, I guess.
ศพไอ้คนที่ว่าวางกับดักนี่แหละ
ให้เรานึกถึงใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้วอยากให้มาเห็นหน้ามันลงมาลงมาลงมาเขาบอกให้ไปที่ลิฟต์ชั้น2
อ๋อเอาแล้วประตูตรงนั้นเปิดไม่ได้เหรอ
ต้องไปเอาการ์ดมาก่อนครับ
อ๋อ
ซับซ้อน
แม่งเรื่องมากนะเนี่ย วางกับดักแล้วยังเรื่องมากอีก
ไม่ธรรมดานะ quest เดียวนี่ยาวด้วยนะฮะ
ยาวมากครับตอนนี้ เหมือนฮาร์ดดิสก์ผมจะเต็มไปข้างไปได้หนึ่งแล้วนะ
ลำบากแล้วเนี่ย อ่ะทีเนี้ยเรื่องกัน
เนี่ย
ได้ละการ์ด
โอ้นี่มันห้องอะไรเนี่ยห้อง เอ๊ะ
เก็บไปเรียบร้อย
มีอะไรหลงเหลือไหมห้องน้ำ
ชัด
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ๋อมีกล่องอยู่ตรงนี้
เรียบร้อยนะ
น่าจะเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเรา จบ mission นี้แล้วก็ไปปิด ตรงที่เรากลับไปที่ลิฟต์แล้วกัน
โอเคครับผม นี่เวลาคุณโอ้โหเวลาใส่ชุดลายนี้แล้วเสื้อปืนเป็นลายด้วยครับ
ไม่ฮะปืนนี้เป็นปืนของ DLC ฮะมันมาคู่กัน
อ๋อก็เลยเป็นลายอย่างนั้นนะฮะ
ก็เลยเป็นลายแบบนั้น ปืน DLC ตัวนี้นะฮะชื่อ Evangelizer นะฮะที่เป็น carbine กับ shotgun นะฮะ
อ๋อ
ซึ่ง ถ้าเป็นของคายกระบอกบนเนี่ยจะเป็นยิงแบบ semi ธรรมดานะครับ ส่วน shotgun กระบอกล่างเนี่ย จะ speed การยิงเนี่ยจะเร็วมากนะครับ เก็บเข้า
เชดอะไรบ้างเนี่ย เอาของเต็ม เอาของเต็ม ได้เวลาทิ้งครับทิ้งถังครับ โอ้ยโทษครับกดผิดอีก แล้ว
It took me a while, but I realize now why we couldn't be allowed to live.
โอ้ภารกิจนี้คือ ให้เราเก็บของเหรอครับ
So if you found this and you're still
เนี่ย
เป็นเวลา
alive,
option mission นี่คือ ส่วนมากเราจะไปหา
I guess I can finally do my part.
เสบียงของคนที่ว่าอยู่แถวนี้แหละ
Computer,
อ๋อ
blow all remaining charges.
แม่งแอบแจกแถมมาให้กูนะเอ้ยอะไรอีกอะ อันนี้คืออะไรครับ นั่น นั่น
Power malfunction อะไรวะ malfunction
เฮ้ยเพื่อนข้างหลัง เขาให้เราไปเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
มันต้องหาวิธีโอเค เรียบร้อยแล้ว กลับเถอะ กลับกันเถอะครับ
มีเพลงขึ้นด้วยนะ
นะ ก็เป็นความแสบนะของไอ้บ้านี่นะ เวลาจะปล่อย Necromorph เข้ามานี่ ต้องมีเพลงด้วย
มีเปิดเพลงให้เราระทึกเล่นด้วยนะ
ต้องทำไมต้องเปิดเพลงแนวคันทรีด้วยครับผมไม่เข้าใจ คือคิดว่าเราเป็นคาวบอยฮะ
ก็คงอย่างนั้นนะคิดว่าเราคงโดนปืนเดือดอะไรเงี้ย แม่งกูจะเกลียดไอ้ตู้พวกนี้ไปจนตายเลย
เฮ้ย อะไร
มี Smoker ครับ
Smoker
ช่วงนี้เห็น Left 4 Dead กำลังลดราคาก็เลย
ตัว ก็เลย Smoker กันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ คุณไปยิงเล่นทำไมครับ นั่นครับ โอ้โห นึกว่าจะตายไปซะ
ติงอยู่ไหน ติงอยู่ไหน
ไม่ทราบครับได้ยินเสียงติ่ง
รีบไปเถอะรีบไปเถอะไม่ต้องตามหารีบไปเถอะ
แม่งเสียงมันอยู่แถวนี้แหละ
ไม่มันอาจจะอยู่ในช่องแอร์อยู่ก็ได้
อ๋อมันพยายามจะขึ้นมาอยู่ใช่ไหม เฮ้ยนั่นไงโอ้โห โอ้โหลุยสุดๆแล้วนะตอนนี้
ติง
เฮ้ยโอ้โห
อย่ายืนบังอย่ายืนบังแจ๊ด
โทษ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 
ข้างหลังแจ๊ดข้างหลัง
อุ้ยทำไมตัวนี้มันถึกจังวะ
ตายแล้วมั้งครับ
ไอตัวที่คานพื้นเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว ตีดิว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 ตีดิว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 เออ
มันเปิดเพลงอยากกูดูรายการท็อปช็อต ท็อปช็อต
ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้จักก็ เดี๋ยวค่อยไปอธิบายกันทีหลังนะฮะ
โอเคครับผม
ว่า Top Shot คืออะไร นะ
Tucker had a nice pile of salvage.
ตอนนี้คือผ่านแล้วใช่ไหมครับ
Good? I'm headed to the aft section now to check out that shuttle.
เนี่ยแหละ จบ Co-op
Hopefully it's not a piece of shit.
option mission นะฮะของ mission ที่chapter ที่5ฮะ
โอเคครับผม
อ่ะเราไปขึ้นรถไฟกันก่อนแล้วค่อยปิดรายการกัน เปิดฝาได้ไหม
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
ไปกัน เอาล่ะวันนี้คงจะไม่ได้อะไรมากนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมก็อาจจะหงุดหงิดบ้างสำหรับความผิดพลาดนะจาก ระบบนะฮะ
บักเบิกนะฮะ
Origin Bug ด้วยอะไรด้วยนะฮะ
โอเคครับ
แล้ว เดี๋ยวตอนหน้าเรากลับมาเจอกับ chapter ที่ 6 ของ Dead Space นะฮะ
ใช่เบล
นี้เราก็มาเก็บ optional mission นะฮะ ซึ่งส่วนมากเนี่ย optional mission นะฮะใน Dead Space ก็จะให้ได้ อะไหล่ดีๆนะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมยังไม่ค่อยมีอะไหล่ปืนนะฮะเอาไปใช้ก็ลองเข้า optional mission ฮะซึ่งจะได้
ก็จะได้อะไรชั้นยอดมานะครับ
นะครับของดีๆมา จะได้แบบไม่ต้องเปลืองทรัพยากรพวกเศษเหล็กที่ท่านผู้ชมเก็บมาเยอะๆเอาไป สร้างเอง คือเพียงเท่านี้ก็สามารถหาอะไรดีปืนดีๆมาใช้ได้แล้ว
ใช่ครับผม
แบบไม่เปลืองฮะ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เท่านี้นะสำหรับตอนนี้นะตอนหน้าเรามาเจอกันกับ Dead Space 3 Co-op Series กันต่อได้นะครับผมอย่าลืมติดตามรายการอื่นๆด้วยนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับ